ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับและส่งท้าย เอฟ ซี เข้านอน ปิดท้ายเหรียญสำคัญมากๆเหรียญนี้อีกหนึ่งรายการเหรียญ นะครับของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเราและเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางและเหรียญนี้ รู้จักกันดีเหมือนกันแต่ค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะครับผมเองมี เหรียญนี้เพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ นั่นคือเหรียญ ชนิดราคา สอง บาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า แต่เป็นเหรียญที่ระลึก ในวาระที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษานะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ทรงผินพระพักตร์ มาที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับจะลึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า มีเส้น รอบวงในแนวขอบเหรียญด้านบนนะครับส่วนของพระบรมรูปนั้นยกตัวขึ้นเสมอคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า งดงามเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับผมจะขยาย เอฟ ซี ชมพระบารมีนะครับ เหรียญนี้สวยมากๆเป็นเหรียญผ่านประสบการณ์นะครับ แต่ยิ่งผ่านประสบการณ์เท่าไหร่เหรียญก็ยิ่งมีความเข้มขลังมากเท่านั้น แม้ว่าเราจะขยายมากขนาดไหนแต่เหรียญยังมีความคมชัดและชัดเจนในรายละเอียดมากๆครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมด้านข้างนะครับด้านข้าง มีฟันเฟืองถี่มากๆนะครับไม่มีระบายสีเลยนะครับฟันเฟือง สีปกตินะครับเป็นสีเงินปกตินะครับแต่เหรียญนี้มีร่องรอยการผ่านประสบการณ์มี ความ เข้มขลังพอสมควรนะครับอ่าแล้วผม ทานโทษนะครับเหรียญนี้ระบายด้วยสีน้ำตาลเข้มหรือสีเลือดหมูเช่นเดียวกันนะครับแต่ด้วยผ่านประสบการณ์ทำให้เหรียญนี้นะครับสีนั้นได้เลือนไปบ้างแต่ก็ยังมีความเข้มขลังด้วยพระบารมี พอพลิกไปให้ชมด้านหลังนี้โอ้โหสุดยอดนะครับ มีตาพระราชลัญจกรนะครับประจำพระองค์รัชกาลที่เก้า นะครับ ซึ่ง มีรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระราชลัญจกรนะครับ พระราชลัญจกรนั้นประทับอยู่ภายในหรือตรงกลางพระแสงจากด้านบนมี นะครับพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรอยู่ด้านบนนะครับ จารึกข้อความมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ประเทศไทย สอง บาทนะครับ เหรียญนี้เข้มขลังคมชัดด้วยพระบารมีผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดนะครับ เอฟ ซี สามารถชมรายละเอียดด้วย เอฟ ซี เอง แค่ เอฟ ซี เห็นแค่นี้ก็นะครับได้ชื่นชมพระบารมี และก็มีความสุขนะครับพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลต่อประสบนิกรชาวไทยและก็แผ่นดินไทยนะครับ ผมจึงรีวิวเหรียญนี้ให้ชมด้วยชื่นชมในพระบารมี นะครับและพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านเพื่อน้อมรำลึกนะครับถึงพระองค์ท่านนะครับในทุกขณะ นะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นได้รับบุญกุศลนะครับส่งผลให้เราได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะครับถือว่าพระองค์ นะครับคอยดูแลพวกเรานะครับ คอยคุ้มครองพวกเราด้วยพระบารมีปกเกล้านะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ